สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไลฟ์ตอนเช้าของ ถึกสีนะคะในช่องมนโอมค่ะ อยู่ที่มุมหน้าต่างเดิมแต่สว่างขึ้นแล้วสว่างจ้าเลยไปดูกันค่ะไปฟังกัน ถ้าพอยังจำกันได้ตอนที่ว่าไปไถ่วัวมาใหม่ๆแล้วก็พูดถึงเดี๋ยวจะทำพิธงพิธีอะไรยังไงเหมือนไถ่ชีวิตให้ชัยพลทำเป็นบุญกุศลให้ชัยพลนะคะทีนี้ปัญหาถัดไปก็คือว่าแล้วใครจะเลี้ยงไว้ละวัวเนี่ยนะ ดิฉันเคยมองในตอนต้นว่า พวกหลาโพเนี่ยอาจจะไปเอาวัวเพราะว่าเขาเลี้ยงวัวอยู่แล้ว ไอ้ไหลมันมีคอกวัวที่จะรองรับสองตัวอีกสองตัวได้สบายๆโดยไม่ต้องสร้างเสริมอะไรเพิ่มนะคะ ดิฉันเคยมองว่าอีเถิกน่าจะยกให้ พ่อตัวเองมาเลี้ยง เพราะอีเถิกบอกว่าไอ้ตัวแม่เนี่ย ตัวที่ถ่ายมาทั้งสองตัวเนี่ยห้ามฆ่าแต่ทั้งสองตัวเนี้ย เอาไว้ผสมต่อได้ถ้ามีลูกมาขายได้ แต่สองตัวตั้งต้นต้องเซฟไว้เลี้ยงไปจนตาย แต่สามารถเอาไปผสมพันธุ์ผลิตพันธุ์ก็คือเอาไปสร้างเงินสร้างทองได้ ดิฉันเคยมั่นใจว่าจะ ต้องให้มาทางฝ่ายพ่อแม่ตัวเองเพราะว่าก็เป็นการดูแลแบบหนึ่งนะคะจะได้เรียกขวัญกำลังใจ คือไม่มากไม่น้อยเกินไปถ้าจะมาให้กันจะจะ แต่อันนี้ให้โดยหลักเหตุที่ว่าเขามีความพร้อมอยู่แล้วในการจะรับเลี้ยง ก็เลี้ยงไว้เพื่อที่จะทนุบำรุงเป็นบุญกุศลให้ไอ้พวยไงนะคะ เพราะเหตุเนี้ย ฝั่งวิภาในวันนั้นไม่ได้รับเชิญแต่ก็ยกหม้อเปล่าหิ้วกันมาบุกมาถึงที่อย่างทุกคนกำลัง โซยกันอย่างอร็ดอร่อยก็ตกอกตกใจแล้วก็เลยมีซีนน้ำตาแตกอะไรไปไอ้ที่น้ำตาแตกอาจจะเป็นว่าวัวมึงก็จะไม่ให้กูเหรอ มึงทำพิธีถวายพงถวายเพลต่อชีวิตต่ออะไรให้ลูกกูมึงไม่ชวนกูเลยเหรออะไรทำนองเนี้ยแล้วกูมาถึงมึงก็กำลังแดกกันอยู่เนี่ย กูหิ้วหม้อเปล่ามาจะเหลืออะไรไหมนะคะไอ้ซีน้ำตาแตกมันอาจจะเกิดมาจากตรงจุดนี้ก็ได้ ลูกกูก็ติดคุกอยู่แต่ทางนี้แม่งล้านลากันเหลือเกินล้านลากันเหลือเกินแล้วก็เตรียมจะเอาสมบัติลูกกูไปให้ฝังมึง ตรงนี้หรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ถ้าคุณไปฟังคลิปนี้จะเห็นว่ามันมีการอยากได้กันแล้วล่ะ วัวตัวนั้น ดิฉันเคยบอกว่าจริงๆควรจะให้ไปทางผ่องพาเพราะว่ามีออนมีเสือสาเลี้ยง จะได้ เมื่อทำรายได้กับวัวสองตัวนี้ผลิตลูกแล้วขายลูกอะไรอย่างนี้ไปเนี่ยนะ ก็จะได้เป็นเงินถือว่าเป็นเงินก้อนหนึ่งลูกเขาอยู่ในคุก ไอ้ตัวผลพวงตรงนี้ก็ให้ได้ดูแล พ่อแม่เขา โดยเฉพาะตาผ่องอาจจะต้องใช้การดูแลจะยังจะต้องไปนวดยังจะต้องไปโรงพยาบาลยังจะต้องอะไรอีกหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นดิฉันเคยบอกว่ามันควรจะให้ไปทางฝ่ายวิภาไหมเพราะมีความจำเป็นมากกว่าหรือเปล่าแล้วที่สำคัญคือลูกเขาติดอยู่ในคุก ก็ให้ครอบครัวของเขาเป็นคนเลี้ยงชีวิต ลูกชายทำบุญเลี้ยงชีวิตลูกชายด้วยการเลี้ยงวัวอันนี้เอาไว้ แล้วก็ยังสามารถหาผลประโยชน์ได้จาก ลูกวัวที่จะผลิตต่อๆมาอะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าฟังตรงนี้ดีๆเนี่ยมันมีศึกชิงวัวกันเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะ
ไถ่ วัวมาแล้วไถ่ชีวิตเข้ามาเนี่ยมันมีที่ที่แบบแล้วถ้าเราไว้ใจกลัวคนนั้นคนนี้เอาไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็ตรงเนี้ยเขาเขาจะรับเอ่อวัวที่โดนไถ่ชีวิตมาแล้วอืม ใช่ค่ะ เรียกรถวาไรตี้สวัสดีค่ะคุณนิตยาบอกเลี้ยงเองดีกว่าแล้วให้สวได้ไม่เหงาด้วยสันว่า เลโก้อยู่ในป้าอยู่กกอกค่ะนอนในห้อง <laughs> เย็นเลยนอนในห้องแอร์ใช่นะ มันก็ไม่เหงาเพราะว่าเลโก้มีเพื่อนไงสามสี่ตัวแต่ล็อกกี้แต่เหงากว่าเพื่อน อืมคุณใหม่ๆบอกว่าเลี้ยงไปจนแก่เลยนะเขาจะได้ไม่โดนฆ่าโดนอะไร ใช่ไหม ก็ว่ากันไปคนไปทีละ step ก็แล้วกัน อืมคุณนันทิยาจ้า ป้าสาลุงเสือให้ไม่ได้เหรอคะป้าว่าสันว่า ป้าบอกว่าคือไม่อยากให้เป็นนามสกุลวิภา ไม่รู้เหมือนกันป้าตั้งความรู้สึกไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ป้าสาก็บอกอยู่ที่เนี้ย ของป้าสาเนี่ยป้าก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวของลุงอ่ะถ้าเอาแม่ อ่าแม่ชวราท่านให้อยู่เนี่ยป้าสาก็ไปเอาตรงนั้นแล้วก็เลี้ยงดู ไว้ได้ป้าก็บอกแบบนี้ เดี๋ยวค่าป้าค่าออกค่ารถให้ แต่แกแกยังไม่ได้ตอบอะไร ป้าบอกรถเดี๋ยวป้าหาให้ เพราะว่าแกอยากให้ลุงอยู่แล้วก็อันนั้นให้ลุงเสือเลี้ยงให้แล้วกันแต่อันเนี้ยป้าไถ่ชีวิตเข้ามาป้าไถ่ชีวิตเข้ามา อืม ก็บอกป้าสาไปแล้วนะแต่ก็ แกไม่ได้พูดอะไร อืมตรงที่แม่ชวรานะก็ ให้เลี้ยงไว้เลยป้าบอกแบบนี้แต่ตรงเนี้ยป้ายังไม่ได้ให้อะไรใครเพราะว่าป้าเป็นคนไถ่มาแล้วก็เอาไว้ให้ลุงค่อยตัดสินใจก็แล้วกันอยากจะให้คนอื่นซะมากกว่า
ถ้านิ่งฟังแล้วคิดตาม แล้วก็ย้อนไปถึงที่ดิฉันเท้าความนะคะ ว่าดิฉันมองว่าเดี๋ยวจะต้องแย่งกันว่าวัวเนี้ยเสร็จแล้วจะไปให้ใครเลี้ยงถึงต้องเลี้ยงไว้ในนาก่อนนะคะ นี่ก็คือชัดเจน เหมือนกับว่ามีการถามจากฝั่งวิภาแล้วล่ะ ว่าจะขอเอาวัวสองตัวนี้ไปได้ไหมเอาไปเลี้ยงนะคะ อีเถิกชัดเจนว่าตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่ให้วิภา เพราะอะไรรู้ไหมคะ วิภาก็คิดว่าอีเถิกจะให้หลาโพ หลาโพก็คิดว่าอีเถิกจะให้วิภา เพราะฉะนั้นก็คือทั้งหลาโพทั้งวิภาก็จะไม่ได้ไป ตรงนี้จะขอเอาไว้ก่อน แต่ถ้าสังเกตดูดีๆ อะไรที่ไอ้พวยห้าม ตอนนี้อีเถิกทำหมด จำตอนที่มีไอ้ซอยจุมาเลี้ยงได้ไหมคะ อีเถิกเห็นทุกคนไปพะเนาพะนอกับไอ้ซอยจุเลยอยากจะเอาวัวมาเลี้ยงมั่ง แล้วมีอาการ พูดจาแบบไม่ค่อยพอใจ เอ่อ วัวไม่ค่อยพอใจ ชัยชัยชาแนลสักเท่าไหร่ ก็มีการไปบ้าน เอ่อ ผู้หญิง เอฟ ซี คนที่เขาเอ่ยชื่อว่าเคยให้วัวเขา เขาให้มานานแล้วนะคะ ไอ้วัวชุดนั้นที่ให้แต่ไม่เคยจะสนใจไปดู แต่พอมีเรื่องฮือฮาเรื่องไอ้ซอยจุกันเข้ามา ทุกคนไปทำคอนเทนต์ อีเถิกอยากจะเลี้ยงวัวบ้าง จะไปเอาวัวพวกนี้มาแล้วบอกว่าจะเอาไปให้เสือสาเลี้ยง ไอ้พวยไม่ยอม ไอ้พวยบอกจะไปเอามา แต่เดี๋ยวจะทำคอกเลี้ยงไว้ในนาเนี่ยแหละ คือไอ้พวย อีเถิกเคยมีนโยบายจะให้วัวที่ เอฟ ซี ให้เนี่ยไปให้เสือสาเลี้ยงไว้ให้ แต่ไอ้พวยไม่ยอม วันนี้ เสือกับสา โดยปากสาเองน่าจะมาขอวัวสองตัวนี้ อีเถิกไม่ให้ แต่บอกว่าเดี๋ยวจะให้ไปเอาวัวที่ เอฟ ซี ยกให้นานแล้วนะคะ เขายกให้นานแล้ว แล้วเขาก็ต้องเลี้ยงไว้ให้ ถึงขนาดที่ว่าเดี๋ยวค่ารถจะออกให้ นั่นก็คือว่า พี่น้องไอ้พวยก็มาเตาะขอนั่นขอนี่อยู่ตลอดเวลาอยู่เหมือนกัน แล้วตอนนี้ไอ้อีเถิกก็พูดออกมาตรงๆนะคะว่า มาขอวัวแต่ไม่ให้ เดี๋ยวจะให้ไอ้ตัวที่เคย พูดไว้แล้ว ตอนนั้นไอ้พวยไม่ยอมนะคะ ตอนนี้ไอ้พวยไม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น อีเถิกมีอำนาจเต็มที่จะ ให้ใครไม่ให้ใครอะไรยังไง แต่ลั่นวาจาไว้แล้วว่า จะไม่ให้วิภาวัวสองตัวที่ไปไถมา ก็แปลกนะคะ แปลกตรงที่ว่า เขาทำพิธีไถ่วัวเพื่อที่จะเป็นบุญกุศลให้ผู้ชายที่นามสกุลวิภา วัวนั้นควรจะให้ พี่น้องหรือพ่อแม่ของวิภาเลี้ยงเอาไว้ ลองคิดดูถ้าเลี้ยงไว้ที่บ้านผ่องกับพาแล้วก็ลูกๆก็มาดูแลกัน ถ้ามีผสมมีอะไรอะไรยังไง คนที่จะได้ประโยชน์แล้วก็ได้ใช้เงินที่ ผุดขึ้นจากการเอาวัวนั้นไปเลี้ยง อย่างน้อยก็ยังเป็นพ่อแม่ของไอ้คนที่อยู่ในคุกจริงไหมคะ แต่ดิฉันไม่รู้ว่าอีเธอคิดยังไงมันไส้หรือเปล่า คือกล้าขอกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ดิฉันว่านางสากล้าขอเพราะเห็นว่าตัวเองไปอยู่ตรงนั้นเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็กลัวว่าตาชาญจะมา แฮปเอาไป ต่างคนต่างคิดว่าต่างคนต่างจะมา ฟังลาโพก็คิดว่าไอ้พวกวิภามันจะต้องมาเอาสมบัติของพี่กู ข้างวิภาก็คิดว่าไอ้พวกลาโพมันต้องมาเอาสมบัติของลูกกู น้องกู สนุกค่ะรับรองงานนี้สนุกแน่นอนเดี๋ยวรอดูถ้าเขาจัดบวงสรวงอะไรกันจริงๆเนี่ยนะคะ ถ้าวิภาได้มาหลาโพไม่ได้มาเป็นเรื่องอีกค่ะคนที่จะวางตัวลำบากมากก็คืออีเถิก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสมน้ำหน้ามันเพราะอีเถิกเนี่ยไม่ควรจะไปอ่อยหลาโพ แล้วก็มาตัดรอนแบบนี้ตอนนี้เลยดูเป็นว่าเฮ้ยมึงมึงนี่มึงกล้าตบหน้าเหยียดแม่มึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ อะไรทำนองเนี้ย พูดกันเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วว่าจะให้มาจะมานั่นมานี่พอถึงเวลาแล้วก็ งงงเงงเงงแล้วในที่สุดก็บอกว่า ยังทำใจไม่ได้ไม่อยากมายุ่งอยู่ใครอยู่มันอย่าเพิ่งมายุ่งอยากได้อะไรก็บอกเดี๋ยวให้ ว่าแล้วก็ ซื้อเอ่อโดนัทไปให้นี่ค่ะ ค่ะไอ้ไหลเอามาอวดใหญ่เลยนะคะแล้วเมื่อเช้าก็ทำคลิปว่าอุ้ยใครลูกคนไหนที่ดูแลแม่บ้างอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะคะอวดตัวเองอยู่วนอวดอยู่หลายรอบวนอวดให้ได้แปดนาทีระยะทางที่ขับรถเข้าออกอะไรนั่นแหละค่ะ แต่เรื่องซื้อโดนัทไปให้ยายสมควรเนี่ยนะเรารู้กันตั้งแต่ เมื่อวานแล้วเพราะอีเถิกพูดเองตอนที่ไปรับ เอ่อแอดมินวันนี้ต้องมีอะไรเป็นพิเศษเพราะวันนี้วัน เอ่อวันศุกร์ปกติเนี่ยเขาจะไปรับแอดมินตอนวันศุกร์นะคะแต่ไปรับตั้งแต่เมื่อวานนั่นก็คือวันศุกร์ยังเป็นวันราชการแอดมินต้องมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับสถานที่ราชการแน่ๆเขาไปนัดเจอกันที่โรบินสันแล้วก็มีการเล่าว่าเออได้ลงถือโอกาสมาตรงนี้ลงไปซื้อของจะเอาไปฝากเอออาชินะคะ เออน้องอาชิแล้วก็มี อีเถิกก็พูดว่าฝากให้เอาโดนัทไปให้ สองแก่ตายายซื้อไปสองกล่องให้คนละกล่อง จะได้ไม่ต้องน้อยใจกันไม่ต้องหน่อยกันว่าให้แต่พ่อไม่ให้แม่ให้มากล่องเดียวนี่ก็เลยให้กล่องใครกล่องมันเหมือนเหมือนกันจะได้ไม่น้อยอีเถิกก็พยายามพูดทำนองว่า แม่ตัวเองน้อยใจหน่อยอยู่บ่อยๆว่าลูกไม่รักลูกรักแต่พ่อ ตรงนี้เราก็รู้กันอยู่เห็นไหมคะทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการวางตัวของอีเถิกเองเพราะอีเถิกเองเป็นคนพูดเวลาให้เงินพ่อ เก็บไว้นะซ่อนไว้นะอย่าให้แม่รู้นะ ให้แต่พ่อนะไม่ได้ให้แม่นะ เขาพูดออกมาอย่างเงี้ยเองบ่อยๆเพื่อที่จะ ก่อให้เกิดปัญหาในแต่ละครอบครัวตอนนี้การออกมาพูดว่านางสาออกปากขอวัว แต่ถ้าสมมุติว่าในที่สุดแล้ว ก็เอาต้องเอาสองตัวนี้ให้ไปหรืออะไรยังไงเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวที่ทำให้หมางใจกันหรือเปล่า การออกมาพูดว่านี่ออกปากขอแต่เขาบอกว่าแล้วเขาตั้งใจไว้แล้วตัวนี้ตัวเองกลายเป็นเจ้านางที่มีอำนาจเหนือโคตรเหง้าสักราชตระกูลวิภาด้วยนะคะ control ได้ทุกอย่าง ฉันตั้งใจไว้แล้วว่าวัวสองตัวนี้ฉันจะไม่ให้วิภา คนเป็นพ่อแม่ตระกูลวิภาได้ยินก็จี๊ดใจอยู่นะคะ ระวังนะคะ ทำตัวเองทั้งล้วนๆแบบนี้ระวัง